ของแม่
แม่
เออ ของแม่ ของแม่ หนูรู้จักไหม หนูจำไหม หนูเป็นรู้จักไหม
แม่
ของแม่ ของแม่ต้องให้แม่ทำให้ไง โอ้ยเนาะ มันออกไม่ได้
ไป
นะ อย่างเนาะมัน อย่างเนาะมัน แกะให้ก่อนสิ ยายแกะให้ก่อนนะ ว่ามันออกได้ไหมนะ เดี๋ยวยายแกะให้นะคะ ยายแกะให้ก่อนเด้อ โอ้ ยายแกะดูสิ หนูนั่งดีๆ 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 นะ หนูนั่งลง เออ นั่งลง นั่งลง อึบ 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 เดี๋ยวยายแกะให้ก่อนนะ แกะยังไง แกะยังไงนะ แกะยังไงนะ อุ้ย เย้ แกะได้แล้ว นี่นะ กิ๊บแม่ กิ๊บแม่ กิ๊บ พูดก่อน กิ๊บ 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 จักไก่ จักไก่ ปิดปากก่อน อ๋อ อ๋อ จ้า จ้า เอ้ย ไหน นี่กิ๊บ กิ๊บเขาก็ไว้ปักผมไง นี่ไง นี่ไง ปักผมนี่ไง นี่ไง กิ๊บตัวนี้นะ กิ๊บนะ กิ๊บ น่ะ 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 อย่าเท อย่าเท พี่พลอยอย่าเท พี่พลอยอย่าเทนะ ถ้าใครเทยายจะไม่ให้เล่นนะ ใช่ล่ะ ซักแล้ว เก็บเข้ามานั่นล่ะ ข่อยเอาขึ้นไว้เทิงหั้น เขาก็ดึงของข่อยลงมา
โอ้ย
ตัวอีกแล้ว อันผ้าอยู่นอกเจ้าปั่นบ่ ผ้าอยู่หน้าบ้านแม่
ใช่ค่ะ
แห้งแล้วมันบ่ บัดนี้ข่อยดึงเข้ามา เจ้าเอาไปตากไว้มอไซค์บักหำก็ได้นั่น มอไซค์น้องอาร์ตนั่น มันเปียก ข่อยดึงเข้ามานั่น
บอกเลย
ดอก โอ้ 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 สวย โอ้ ปักเป็นลายพี่น้อง โอ้ สาวพลอย โอ้ สาวเพชร สาวเพชร จักฮอดเก็บเอาไปปักทางไหน ใช่ลูก อันนี้มันเปิดไม่ได้นี่ อันนี้มันยังไม่ได้แกะนี่ เดี๋ยวยายทำให้ดูสิ แกะให้ดูกันนะ เอา เอา คือบอก โอ้ เอ้า มันไม่ออกแหม ต้องให้แม่แอนเปิดให้ มันต้องมีรหัส ให้แม่แอนเปิดให้นะ 1 2 3 4 ใส่รหัสก่อน 1 2 3 4 เอามาตากไว้รถน้องอาร์ตเนี่ย เก็บไว้นะ เอามาให้แม่นะลูกนะ มาให้แม่นะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าลงมา แม่จ๋าลงมา แม่จ๋าจะหาไม่เห็นเด้อ ยายปิดไว้นะ ยายปิดไว้นะคะ ปิดไว้ ปิดไว้แล้วนะ อึ๊บ ไปเล่นอย่างอื่นไป มันร้อน มันร้อน มันร้อนตรงเนี้ย มันร้อน นี่ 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 อย่าทำน้อง ไป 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 ยายพาไป ไป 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 โอ้ย โอ้ย เออ เอ๊ะ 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 เอาไว้นะ แม่เอามาไว้ต่ำๆ ไม่ได้ เออ โอ้ เก็บไว้ อู้ย เก่งจังเลย ตบมือให้พี่เพชรด้วย ตบมือ ตบมือให้น้องหน่อยลูก น้องเก็บแล้ว <laughs> รู้เรื่องหมดทุกแนวทุกอย่าง โอ้ย โอ้ย แผนกนั่นหาดไปอีกแล้ว นั่น หล่นของแม่ โอ้ย มันสิห้างของแม่ บ่ได้ บ่ได้เลยน้องเพชร โอ้ย จะเฮ็ดปากเวอร์หลาย โอ้ย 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 ปากเวอร์โพด โอ้ย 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 ไปนะลูกเนาะ
ไป
โอ้ย เจ้ามึงไว้จังซี่บ่ได้ดอกแอนเลย ไว้ต่ำปานนี้ ของทุกอย่างต้องขึ้นของสูงนะคะ ต้องขึ้นบนสูงๆ หมดเลยนะคะ ของต่ำๆ นี่ไม่ได้เลยนะคะแม่จ๋า แม่เอ้ย มา มา ไป ไปเลย ไป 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 จะไปไหนก็ไป ไป ไปเลย เดินไปเลย ไม่ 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 ไปบอกว่าจะไปใช้กับไปถึงทั้งบ้านเลย มา no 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 โอ้ยแม่จ๋า โอ้ย แม่ ปะปะปะไปพุ่นพุ่นเวลาทีวีพุ่น เดินมานี่เดินมานี่ขึ้นข้างบนไม่ได้ ขึ้นข้างบนเดี๋ยวไอ้นั่นนะ เดี๋ยว ตกบันไดลงมาลูกเดี๋ยวตกบันได เออ